ว้าว คมหวานดีมากครับ คมหวานดีมากครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นาตีมีดเดินป่าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องหลักของนาตีนะครับ ช่องหลักที่มียอดติดตาม หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน คนนะครับ ช่องหลักเพิ่งกลับคืนมานะครับ เพิ่งกลับคืนมา คือถูก YouTube แบนนะครับ ไม่ใช่แบนหรอกครับ ปิดครับ ปิดไปสองเดือนเต็มเลย ระหว่างสองเดือนเนี่ยครับ ทาง YouTube นะครับ ทางพี่ๆ YouTube เขาตรวจสอบช่องของเรานะครับ ใช้เวลาตรวจสอบสองเดือนเต็มครับ แล้วก็เขาก็ส่งอีเมลมาครับว่าเราต้องขอโทษด้วยที่ช่องของคุณไม่ได้ทำผิดกฎแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห ใช้เวลาสองเดือนเลยนะครับ ในการตรวจสอบครับ ตอนนี้ก็กลับมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ไปทำผิดกฎหรือทำผิดอะไรสักอย่างนะครับ แหม่โดนแบนไปสองเดือนเต็ม มา วันนี้น้าตีมีสินค้าใหม่ครับ เป็นมีดแรมโบ้นอกครับ แรมโบ้ด้ามประกบนะครับ หรือว่าแรมโบ้ด้ามฟูลแทงค์ครับ ด้ามจับ จี สิบ สวยงามมากครับ บอกไว้ก่อนว่างานชุดนี้ครับ เป็นงานเกรดพรีเมียม เกรดพรีเมียมเลยนะครับ ไม่ได้หลอกนะครับ เกรดพรีเมียมจริงๆ มา มาดูครับ นี่ครับ เกรดพรีเมียมไหมครับ เพื่อนๆเห็นแล้ว ชอบแน่นอนเห็นไหมครับ ขนาดน้าตีเห็นยังชอบเลยครับ นี่ สวยงามมากๆครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก ห้า ซี อาร์ สิบห้า นะครับ เป็นเหล็กต้านสนิมครับ ด้ามจับที่สีดำๆเนี่ยเป็นด้ามจับ จี สิบ นะครับ ไม่ยืดไม่หดตกไม่แตกครับ แตกต่างจากด้ามไม้นะครับ ถึงแม้มันจะดูไม่คลาสสิก แต่ว่ามันทนทนกว่าแน่นอนตกยังไงก็ไม่แตก แต่ถ้าเป็นด้ามไม้ด้ามไม้พยูงเนี่ยตกแล้วมีแตกนะครับ นะมีรูร้อยเชือกท้ายด้ามให้ ตรงด้านท้ายเนี่ยคือเอาไว้ ทุบของแข็งได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ตรงท้ายด้ามเนี่ยมีที่ล็อกอุ้งมือเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ล็อกอุ้งมือ แล้วก็หน้าตรงนี้เป็นกาดแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ safeguard นะครับ แต่เขาแต่งเว้าไว้ให้คือกันเนี่ยกันนิ้วชี้ไว้ล็อกนิ้วไว้เห็นไหมครับ นี่ มาพร้อมกับซองคายเด็กครับตัวนี้ครับซองคายเด็ก สวยงามมากครับ ราคานะครับถูกมากๆครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท นี่ซองคายเหล็กสวยจริงๆครับมา มาดูสเปคของใบมีดกันครับ ความยาวครับ วัดจากโคนมีด โอ้ยาวมาก ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดสอง นิ้วถ้าพูดเป็นเซนก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุดสอง เซน ยี่สิบสามจุดสอง เซน อืม ยี่สิบสามจุดสอง เซนนะครับความกว้างครับ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วหรือ ห้าจุดสอง เซน อ่าส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ ห้าจุดสอง เซนครับ ด้ามจับ ด้ามจับยาว ห้าจุดแปด นิ้วหรือ สิบสี่จุดห้า เซน สวยงามมากครับดูครับ มีดแรมโบ้ด้ามฟูลแทงค์นี่ดู ดูด้านหลังนี่ครับฟูลแทง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอ้ย หนึ่งพันสองร้อย บาทสิเออนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ มาเดี๋ยวนาตีจะ test คมมีดให้ดูครับมีอยู่แค่ห้าเล่มเท่านั้นเองนะครับ เล่มที่หนึ่งผ่านไป เล่มที่สองผ่านไป เล่มที่สาม เล่มที่สี่ เล่มที่ห้า นี่ สีดำๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาเคลือบสี powder coat มานะครับสี powder coat ส่วนการแต่งลูกเล่นเนี่ยนะตีไม่รู้ว่าเขาไปทำขั้นตอนแบบไหนมานะครับเพื่อนๆที่รู้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยว เราจะไปทดสอบการ ฟันไม้ หน้าสี่กันครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงคมเขาจะดีไหมคมจะอยู่ตัวไหมไปเดี๋ยวเราไปทำการ test คมมีดกันครับไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานแล้วนะครับกำลังจะมา test คมมีดของมีดแรมโบ้ตัวนี้กันนะครับ ใครที่อยากได้เหล็กต้านสนิมดีๆเลยนะครับต้องตัวนี้เลยครับ แล้วมันสวยด้วยครับนี่ สวยจริงๆครับ มีดแรมโบ้เหล็ก ห้า ซี อาร์ สิบห้า ครับ มาก่อน test คม หวาน หวานหวานเลยครับ เดี๋ยวหาไม้ก่อน เอาเนี่ยครับ นี่ดูขนาดเทียบกันครับไม้กับมีดไม้หน้าสี่ครับหนาๆเลยครับเนี่ย ใกล้จะหมดละ test จนใกล้จะหมดคือน้าตีจะค่อยๆ test นะครับจะไม่ฟันตรงกลางนะมันเสียดายไม้จะค่อยๆ test ไปทีละนิดทีละนิดนะครับ นะมาดูครับ ว้าวคมหวาน เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่โคนมาจะถึงปลายแล้วก็ปลายมันจะถึงโคนอีกทีนะครับ ว้าว คมหวานดีมากครับ คมหวานดีมากครับ แหมนี่ครับแล้วมันล็อกดีครับ นี่มันล็อกดีจริงๆครับ <laughs> ถือว่าเป็นมีดที่นำเข้ามาแล้วน้าตีถูกใจครับแล้วก็ชอบมากๆเลยครับชอบจริงๆครับนี่ไม่ได้หลอกนะชอบจริงๆนะนี่ โอ้โห แจ๋วเลยครับโหรูตะปูเพียบเลย เดี๋ยวเอาด้านนี้ดีกว่า สุดยอดครับ คมไม่มีปัญหาเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามา test test กับกระดาษดูนะครับ ถ้ามันกรีดแล้วมันติดบ้างนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามีดมันผ่านการใช้งานมานะครับ ติดบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าให้น้าตีเดาเนี่ยเหล็กตัวนี้ ห้า ซี อาร์ สิบห้า เหล็กตัวนี้ไม่ติดแน่นอนนะ มันถ้าเทียบสรรพคุณแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า ค่าส่วนผสมของเหล็กตัวนี้มันใกล้เคียงกับ Chipper Steel นะ เอามาดูครับ ว้าว ว้าวแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เริ่มติดใจแล้วครับอ่ะเดี๋ยว test นี่ไม้มะกรูด ไม้มะกรูดนี่แห้งแล้วนะครับนานละ มา ขออีกสักรอบนะครับไม้มะกรูด โอ้โห ไอ้นี่มันแข็งแล้วมันเหนียว สุดยอด เราต้องหมุนไม้ด้วยครับ เนี่ย ตัดไม้ท่อน อือหือติด สุดยอดครับไม้มะกรูด โคตรเหนียว อือหือ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร มา ติดนิดติดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ติดครับ นี่ครับ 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 นี่ครับนี่ครับหมดกระดาษหมด สุดยอด อ่าเพื่อนๆชอบนะครับ มีดเก้านิ้วนิดๆกว้างสองนิ้วหน่อยๆแล้วได้ซองคล้ายเด็กปั๊บ ต้องล็อกตัวนี้ด้วยครับล็อกด้ามนี่ ล็อกด้ามเสร็จแล้วก็ มีหูห้อยใส่เข็มขัด นี่ ใส่ด้านข้างอย่างนี้ อือหือ โคตรเท่ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อนๆสนใจครับทักทายมาได้ครับมีอยู่แค่ห้าเล่มนะครับถ้าหมดห้าเล่มแล้วก็ ต้องเป็นงาน pre-order แล้วนะครับต้องสั่งนะถ้าหมดห้าเล่มนี้เพื่อนๆต้องสั่งละ โอ้โห หนึ่งพันสองร้อย บาท แจ๋วแจ๋วแจ๋วอ้าว ใครสนใจทักทายมาได้นะครับผมสวัสดีครับ